นิวรณ์ห้า คือกามฉันทะ พยาบาทถีนมิทะ อุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉา กามฉันทะคือความคิดในทางพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสห้าช่องทางของอายตนะทางกาย พยาบาท ในทางไม่ยินดี ในอายตนะทั้งห้า ถีนมิทะจิตที่หดหู่ซึมเศร้าความง่วงเหงาหาวนอน อุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล ห้าตัวนี้เป็นเครื่องให้ปัญญาสาม ห้าตัวนี้เป็นเครื่องให้ปัญญาสามจำไว้เลย ใครอยากให้ตนเองมีปัญญาให้ลูกน้องมีปัญญา ให้องค์กรของตนเองเป็นคนมีปัญญา ฝึกให้เขาละนิวรณ์ห้าเรื่อยๆแล้วปัญญา จะมาเองปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางปัญญาไพบูลย์ ปัญญาทุกประเภทพระองค์ตรัสบอกไว้มากจะมาสู่คนนั้นเอง วิธีง่ายๆในการละนิวรณ์ห้าคือมาเจริญอานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออก การรู้ลมหายใจเข้าออก เป็นกองกุศลที่แท้จริงเป็นสติปัฏฐานสี่ เป็นกายคตาสติเป็นได้ครบทุกเรื่องเลย รู้ลมหายใจอย่างเดียวเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน วิชาวิมุตติจะเกิดขึ้น พระองค์ตรัสพระสูตร เมื่ออานาปานสติบริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์ วิชาวิมุตติจะบริบูรณ์ พระสูตรนี้ยาว นะ ลองไปหาอ่านมีในอริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น ท่านพุทธทาสทำไว้แล้ว นะ และเราจะเห็นว่าแค่รู้ลมหายใจอย่างเดียวนั้น ไปสู่วิมุตติได้อย่างไร อาตมาอธิบายไว้โดยละเอียด ใน เว็บไซต์ไปดูเอานะ เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ก็ลองไปดู นะ ค่อยๆอธิบายถึงว่านั่งรู้ลมหายใจเนี่ยจิตเคลื่อนออกไปเคลื่อนกลับมาเคลื่อนออกไปเคลื่อนกลับมาเนี่ย เข้าวิมุตติได้อย่างไง พระศาสดาทรงอธิบายไว้อย่างละเอียด นะ